สุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบห้าแม่นบ่
ยี่สิบห้า ครับ
ยี่สิบห้าเลยเนาะ
ครับ
ค่ะวันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะยี่สิบห้ากุมภาสองห้าหกเจ็ดนะคะจวดจ่อหม้อไก่แล้วค่ะยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเหลือสามมื้อสี่มื้อมื้อที่สี่นี่ก็เป็นแห่ต้นผ้าป่านะคะ
ครับ
ไปวัดป่าบ้านมืดนะคะร่วมสร้างมหาเจดีย์นำกันค่ะหลายผู้หลายคนก็ตั้งตารอนะคะว่าปู่เพิ่นสิประทานโชคลาภให้ตัวใดนะคะก็รอติดตามมื้อวันที่ยี่สิบเก้าหรือว่าสิฟังแต่คู่มื้อนี้ล่ะไปค่ะเพราะว่าบางเทื่อบางทีปู่อาจจะให้โชคให้ลาภเราแล้วเราอาจจะบ่รู้ตัวก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ว่าสิว่าเป็นอาหารกลางวันจั่งซี้ก็พินิจพิจารณาเบิ่งนะคะคำนวณเบิ่งค่ะแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์แล้วก็การร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะคะทางแม่ครูก็ทยอยจ่ายก็จ่ายไปเรื่อยๆเนาะค่ะเดือนหนึ่งสองเที่ยนะคะสำหรับวัดป่าบ้านมืดนะคะเดือนเดือนละสองครั้งค่ะก่อนหวยจะออกเนาะค่ะพอดีหวยสิออกมื้ออื่นจั่งซี้ก็มื้อนี้ก็พากันนำต้นผ้าป่าไปถวายแล้วก็รำบวงสรวงเนาะค่ะก็มี เอฟ ซี สายบุญคือเก่านะคะเพิ่นร่วมบุญมาผู้ละเล็กละน้อยมาเนาะค่ะก็เดี๋ยวแม่ครูสิรวบรวมให้แล้วก็เอารายชื่อรายเสียงขึ้นให้ปู่เด้อค่ะเด้อค่ะบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ค่ะปิดเสียง
เออมาบัดนี้นั่งนอนนิมนต์ปู่ตาปู่คือพ่อค้าปู่พุ่มปู่ปู่เจ้าที่เจ้าช้างเจ้าบ้านเจ้าท้องเจ้ากระกาบไหว้คือพระคือไหว้ทุกพระองค์วันนี้อืมบ่ไม่วันถึงอืมมือว่านจะเมืองเนาะ
ผม
เออวันถึงวันพระกะระกะวึงอืมหลังวันถึงว่ามันหลังหวยออกแล้วอันอืมบางคนก็ได้ไปจำศีลบำเพ็ญเพียรภาวนาเนาะเออบางคนก็ไปภาวนาอืมบางคนกับภาวนาอยู่บ้านก็ได้เนาะ
ครับผม
เออว่าเป็นหยังดอกการเงี้ยภาวนาต่อไป เออผ่านไปไวเมื่อโกหก วันนี้ก็ถึงวันที่ชาวห้า มันชาวหาแล้วลืม
ครับปู่
ชาวหาอีกจักหน่อยอีกบ่นั่นก็รอกับวันที่ชาวเก้า ชาวเก้าเราไปไว้ครึ่งเดือน เออส่วนก็มอกไก่พอเร็วๆเร่งๆเร็วว่าทำว่าทำเงินชายค่าหวยว่าทางเยี่ยม
ครับปู่
เออปืนมือปืนทิ้งคนเรื่องราดเอาเรื่องเรื่องนี้ว่าท่านร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรื่องงาม ที่ร่วมบุญมาเออปืนก็น้อยก็ได้อืมตามเรื่องศรัทธาอืมตามมกตามใจตามคือใจผู้ใดไผมันเออแข่งกันว่ามือได้บอกกันว่ามือได้มันบ่เรื่อง เออวันนี้อืมไม่คู่ไว้ก่อนก็มอกันเพราะเขาบอกให้โชคให้ราบให้โชคให้มาเพื่อจะเป็นที่เป็นเจ้าเอาว่าค่ะอืมสำหรับหวยรัฐบาลไทยท้ายเรียกไทยให้เป็นที่เป็นเจ้ากูได้พองวันเรียกท้ายงวดนี้นะวันที่หนึ่ง อืมวันที่หนึ่ง มือ วันที่หนึ่งมือหน้าแม่นบ่เริ่ม
ครับปู่
กุมผ้าให้กับมือหน้ามันบ่
ครับ
เออหนึ่งมือหน้า ถามว่าเออคือให้ไปยึดเปิดจับกลุ่มได้รัฐบาลไทยท้ายเขาก็คือเกิดคือเกิดคือเก่าแหละคืออืม
ครับปู่
เออนี่คือคิดไปเรื่อยมือแค่นี้เด้ออืม
ครับ ครับ
แล้วก็บอกหลายตัวออกบอกกระตามมันได้บอกแล้วลืม
<laughs>
เออก็คือแล้วอีพวกกระดาษว่าจ้ะอืม อันนี้ก็คือผ่านมาทางช่องแตงโมเนาะนางวิไลกับมงกอบขอบปัว หนึ่งพันบาทพร้อมกับนาง ปัญญชาอังคณากิติพัฒน์แล้วก็พึ่งชุก พร้อมกับกิติพัฒน์อุดรชะนึกชรา คือติชัยมือนางจัน ชาลิชาชาลิชาเพลงเพลงขาดอย่างขาดตาบ่อืมอ่านหนังสือก็ได้รู้ดอกแต่ว่าผู้เขียนมันคือไกลคืออะไรกันนี่
หลับตาจ้ะปู่ นอนนอนจ้ะปู่แก้มแดง
เอออันนี้นาง อังคณาอืมสองร้อยบวกสองร้อยนอชอยงระดาอืมนางปืนจำมาดนางจันทุดานางสุนึก นางสุใจเออร่วมบุญมาอาหารมือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอืมลูกหรือมือแห้ง อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องยืม เออผู้ได้เล็กได้หน่อยพอสิบเจ็ดบาทกับสิบเก้าบาทกับมือว่าสั่งร่วมบุญมาแล้วจะใจใช้ชาติแล้วลูกเนาะ
ครับปู่
อ้าวขอให้ลูกรักมือโชคมือรับมือโชคมือไม้ทุกทุกคนเจริญเจริญนะ เออมันก็คือบุญขึ้นค่ายนั่นแหละก็คือได้นอนได้ร้ายน่ะอืม ปัดโทษดอกไม้ยืดเกินมาคือสวยแท้อืมโนโทอาทิตยายาลือลือเอมมือสะสมข้างบุญเออพร้อมกับพวกมาได้สวยสวายอีโพอ้าวให้อีนั่นแหละมือโขกมือหยับมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะอีนางเอมมือเออลูกอยากกลับเมืองไทยไม่มือค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันเครื่องบิน อืม น้ำมันข้นนี่แหละเพราะว่าฉันมันใช่เปลืองว่าฉันว่า น้ำมันข้นเปลืองเปลืองแล้วฉันลืม
ครับปู่
น้ำมันรถน้ำมันเครื่องบินว่าเข้าใจกับมันข้นมันกินทุกมือว่าฉัน มันเปล่งออกทุกมือเอาอย่างนี้ คือนางเอิมมือถ้ามามือกึ่งพ่อก็จะให้ใช้วันละเจ็ดสิบบาท วันละเจ็ดสิบแล้วลูกเด้อมือโขกมือหนักมือโขกมือไม้โอ้พวกมาได้งามค่ะเนาะ พวงมาได้ดอกมาเยอะมือจะสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ กับพวงมาได้คือเกาอีโพพวงบุญมากับ เออมาช่างแตงโมขอเก็บบัตรเก็บโบนางชิติการถือออนพรีมอืมเก็บบนบานชั้นกระบวนดอกมะลิของกับปัจจุปัจจัย อ่าพ่อรับให้แล้วขอให้ นางชื่อติการถืออรพิมมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะทุกครับพระหึ่งๆแล้วก็รู้ว่าจะเดินจะเดินเด้อลูกเด้อนี่แหละคือการงานพ่อ รับให้แล้วแป๊บเดียว แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ อันนี้นอชอช้าวินีวาปือคือสองร้อยบาทกับนางเป้ ร่วมบุญมาสองร้อยบาทนางเป้ฟ้าราถือคารวะอีพ่อชิบเจ็ดบาทว่าค่ะอืมอ่ะ หายมือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยทุกๆคนนะลูกนะที่ร่วมบุญมาเดี๋ยวจะเฮื่องเฮ้านั่นแหละยืม
ครับปู่
เออมาได้ตามเฮื่องเฮ้านั่นละ เออถึงคนได้ร้ายอย่างได้ร้ายมันก็คือว่าเนาะ
ครับ
อืม แข่งเลือกแข่งไพ่แข่งได้แข่งขึ้นชาตาบาสนาแข่งไม่ได้นางกุวราวงจะปาสะสมทางบุญห้าร้อยบาทให้เจ๊ปู่ตาห้าร้อยบาท เอาให้นางกุวรามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ได้ตัวเครื่องบินเด้อเครื่องบิน เขาก็ให้โจ๊กดอกพอว่าใช่เขาให้คืนว่าช่างอืมข้าคือขึ้นเครื่องบินกับเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแล้วหมุนเด้ออ่ะคืนให้มันได้เจ็ดสิบนะ ทุกกูคืนได้แสดงว่าไปเรียกบนเรียกทุกเจ็ดสิบ ว่าที่ออกเจ็ดหนึ่งเดียว
ครับปู่
เออคืนดื้อหรือเว้ย แต่ว่ากูบ่ซื้อ เป็นจังขันเรื่อง
ครับปู
คนเท่ามันมือมองตีหลายตัวเนาะ เอออันนี้คือบักเออคือระบวนนางปัทมาวาไรตี้พบกับนางตาตาซื้อหาหิอืม ก็ดูบาบูนั่นแต่จะพอบอกไปเรื่อยข้างไหนอืม อ้าวขอให้นายคือบักเออพบกับ อีนางปัทมาวาไรตี้พร้อมครับอีนางตาตามือโขกมือดับมือโขกมือหมายฮือๆแล้วก็ด้วยๆแล้วลูกเด้อจะเดินจะเดินทำมาค่ะคืออืม
ครับ ครับ
การยาขอกราบคารวะอีกพ่อขอให้การยาสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะอืม
สา
ลูกดือมือแห้ง ถามว่าตายบ่พ่อตายว่าเรื่อง
ครับปู
นั่งรู้ไหมเรื่อง แต่คือคือสิตายคือสิตายเรื่องตายง่าย
ครับ
ข้างบ่กลัวชักดีๆกันเลยอืม เอออ้าวคือคือก็ดอกเด้ออืมอ้าวลูกดือมือแห้งขับรถขับหน้าไปได้ลูกดอกบ่ตายง่ายอืมเขาเท่าตายแล้วอืม
สาธุเจ้าค่ะ เจ้าค่ะปู่ สาธุ
มันเลยตายมาเรื่องไม่เป็นหนังหยาบเพื่อ
ครับปู
สาธุจ้ะปู่
เงื่อนเขาบ่บุ มันถึงเงื่อนเขาบ่บุอันอืม อันนี้เอฟซี เออว่าบุญมากนั่ง รัตอย่าง รัตดาบ่ รัตยาบ่อืมเขียนไว้กันไหนเนาะ รัตดาอืมยะอะไรยะอะไร ยะมุรานีหรืออืมพร้อมครอบครัว ฝากร่วมทำบุญของร้อยบาทพร้อมครับเหรียญโปรยทานนะของร้อยอีหรือเป็นแต่โปรยใบพร้อมก็ยืมกันไหมเนี่ย
ครับปู
เอาหามือโขกมือดักมือโขกมือหมายแล้วลูกเออพอพอขั้วนั่นแหละเอาลูกมือแห้งพอให้รับให้ได้ เอาก่อนให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาปังๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอืมนี่แหละผลงานอีโป เรื่อง
ครับ
นี่แหละผลงานอีโปมันจะรถกันยื้อ
ครับ
อันนี้ก็รถกันยื้อมือทุกงวดนะเพราะว่าตัวไหนลูกเหมาหมด อันนี้คือผลงานของปู่ตาเก่งมาก งวดถึงมานี่คือใบยางละห้าสิบใบลูกเด้อ ยางละห้าสิบใบคือตัวไหนพ่อคือตัวมันจะออกห้าสิบมันเริ่ม
ครับปู
คือห้าสิบมาออกแล้วร่องออกแค่แน่นอนร่องคือร่องบนเด้อขันมันครบห้าสิบนะมันถือได้บ่งวด ขันบ่ได้เอาข้อไปประกันเลยอืม ข้อยืม
โลก
ว่าเรื่องขาดดูแล้วพอจะมือว่านเกือบบ่รอด เรื่องเขาให้ไปเชื่ออึ้งหยังพอยืม
เด็กครับ
มันได้ทำมาอึ้งหยังพ่อจู่รู้บ่ยืม
บอปู
ถือถือมือนี่เป็นมือกันวันดื่ม รู้ก็คืออะไรยืม
ครับปู
เบาทั้งหลุมหนังลงนะ อยากไปเชื่อใครยืมเด้อ ขาข่าวกายขานั่ง ยืมก็ว่าว่าเป็นอยู่พอเอ้ยจะจะงานก็บ่เคยเข้าพักวัน มึงจะผู้สาวแรงเนอะ อืมก็เลยยืมผ้าขวัญเงินเป็นผ้าขวัญเงินกับแกโม่แกงได้บ่ โอ้หัวดีเนาะ นั่นชั่วก็จะเช่าสถานที่เลยนั่นจะโม่กับยืม หัวดีขนาดเนาะ เข้าไปถึงก็ไม่ตัวให้พอ เรื่องกับแกโม่หัวชมกันทุกตัว โอ้ยบ่ได้แก้ตัวถึงงุ้มได้แก้ตัวเขากันแล้วเรื่องเนาะ
ครับปู่
ผู้เลยปัดเขาพักขวัญน้ำเขาด้วย ยันตัวก็คือว่าเยี่ยมว่าข้าง มันคือเปิดกันคือมันคือเปิดขันเนื้อพอว่า เออเดี๋ยวพอพอว่าคือคือของรถระหว่าง ยืมกับแตงโม
ปู่บ่
ยืมไม่ใช่ขาดคือยืม
ปู่บ่ผูกแขนให้ติปู่
โอ้โอ้โอ้กายกายยังจะโม่พอยังให้คือถือกับเรื่อง
ครับ
ว้าวบอกมูว่าน
เอาอยู่จ้ะปู่
เออไม่คู่กัน พอว่าไปไปบอกอีนั่งแตงโมไปพอให้ชิบเกิดคาดอก เรื่องพ่อคาดอกให้เรื่องชิบเกิดบาท
ครับปู่
เห็นบอกหมู่บ้านแม่บอกอืม
จ้ะปู่
แม่นอยู่ครับ
อู้ค่ะค่ะ เออขั้นอยากแจ้งเรื่องคือการแจ้งพอพอถาม
<laughs>
พอก็มาโถว่า เออขั้นยืมแจ้งก็คือว่าคือเรื่องเนาะ เขาเรื่องเรื่องเป็นหมอข้างมาแล้วเรื่อง
ครับปู่
ไปเรื่องก็เรื่องยืมเด้อ กอกอันนี้เป็นกอกไม่ได้กันขันอันนี้เป็นขันไม่ได้เกี่ยว ขันว่าเจ้ากินแล้วให้ไปร่างเนี่ยเด้อ ว่าจังสิเป็นบ่เรื่องขันว่าหยังบ่เป็นนั่น
ครับปู่
เรื่อง หมอข้างเรื่องบอกว่าว่า นาโมตา โอ้ เรื่อง พ่อมาขยันหูกัน โอ้ เขาเป็นของจริง เขาถือหมอข้ามแล้วไปประหาร เพราะว่ามันถือประหารง่วงแล้วประหารเยี่ยมประหารหมอข้ามโอ้คือว่าอยากแกงเพื่อนใหม่บ่เรื่อง เอาหมอพามไปประหาร มือคาหอยแข็งนั่นคือเรื่อง หมอข้ามเมาอะนะ เออมือไหว้เลยเออไปแค่คือชื่อกับคือคือเรื่องมวนเรื่องคือดังเรื่องเครื่องเรื่อง
ครับปู่ ดังอยู่ติปู่
เครื่องคือถอดมือขังหานั่นของบักนึกนั่น
ครับ ครับ
กับเครื่องเอียงอ้อมกอดมือขังหา มาเปิดจะลึกตัวนั่งเอือคือเรื่อง เรื่อง
ครับปู่
เขาคือแต่งงานกันว่าดีพวกเขาใครมาเขาเขาคือตีเอาไปลูกบอล โอ้ยคุ้มค่าตัวเพิ่มๆว่าเป็นค่าลืมเด้อ
ครับปู่
คุ้มแต่งหน้าน่ะนะมือจะพอมือเอาค่าดอกเพิ่มๆบ่หูจักว่าเขาเอาลูกกับเขาไปตื่นไปขานะลืม
ครับ
โปรดฟังเพลงนี้แล้วลูกเด้อ อ้อมกอดมือสังหารบ้านบอกพระเอกก็คือถูกปวดถูกเกินก็คือเพื่อนตรงต่อเรานะมันขัดเลยใครมันบอกมือป่านนี้บอกมันมาขอพอก็เริ่ม
ครับ
ถูกแล้วว่าแล้วผู้สาวก็ยังเปิดแต่งงานมาเริ่มแต่งแล้วว่าแล้วเริ่มก็ของเมาหัวชักหัวขวงคือสิร่วมคือตายน้ำเขาพบเริ่มทุกกะทุกว่ามือหอกเข่ากอกหมูเนาะ
ครับ
ผลทุกทางเริ่มรู้จักบอกคนยศถาบรรดาครับผู้สูงส่งนะเริ่ม
ครับปู่
ถ้าจะมาเปรียบเทียบกับคนต่ำต้อยเนาะเออบอกพระเอกมันเลี้ยงง่วมันว่าเริ่ม
ครับปู่
อืมแต่ว่ามันก็ให้ความทุกข์อืมกับครอบครัวได้หรือว่ามันคนรวยนะคือให้ความทุกข์ครอบครัวได้หรือเนื้อไปเอาเมื่อนอนเนื้อไปเอาผู้ใหม่มาเริ่ม
ครับปู่
มาทุบมาตื่นลูกเมื่ออยู่บ้านพ้นผู้ชายก็คือถอดอายมือสังหารอยากเป็นอายมือสังหารก็เริ่ม
ครับ
เนาะเป็นผู้ปลอบใจที่ดีสุดท้ายก็คืออันนี้เหมือนเดิมอืมนั่นแหละมองไปจะลึกตัวมองไปจะลึกตัวอันนี้นะเริ่ม
ครับปู่
พี่นึกผู้น่าสงสารขวัญใจอืมพี่นึกคนเดิมมันว่าเรื่อง
ครับปู่
อืมพี่นึกช้าคือขวัญใจคนจนคุณเรื่องอืมโอ้มวนขึ้นหนึ่งช้าว่าจะทะลุเป้าทะลุเป้าของนึกช้าคือเข้ากันจะทะลุเป้านะลูกนะ
ครับ
มวนมาเริ่มเริ่มร้องฟังมาเริ่ม
ฟังครับ
ขั้นเริ่มเห็นภาพแล้วเริ่มเริ่มได้หายน้ำนั่งอืดเริ่มเริ่ม
<laughs>
คือที่ตูนพระเอกพระเอกก็เฮ็ดเจียเริ่มเลยโอ้พระเอกมาขึ้นหนาหรือปึกถึง
กิน กินดีอยู่ดีปู่
ทำมันเป็นง่วกับง่วแม่พันธุ์เรื่องง่วให้อ้วนจังได้ก็เรื่องกับของอ้วนคือกระโดกกันเรื่อยเรื่อย
อืม
ก้างเป็นมัดมัดนุ่มก็เป็นมัดมัดพระเอกเนี่ยอืมเอามาคุมกันนั่นอื่นได้รู้ดอกเนาะ
ครับปู่
แต่ว่าตัวง่ายอืมเออบักบักมันแต่งงานน่ะแต่งงานโอ้ยหมู่บ้านยืมจะไปเครือเด้อหมู่บ้านอืมเจ้าบ่าวจะไปเครือเด้อมันยืมสอยแหวนเงินทองพอหมดยืม
<laughs>
มันบอกว่าจะจะบาทจะกลางโอ้ยคือก็คือก็คือปืนเนาะโอ้พอเขาแต่งงานปลอมหรอกว่าโอ้ที่พอว่าบ่อีหลีถ้าพ่ออีนั่งนะแค่มันบ่ได้ค่าดอกจะคือ แกงว่าได้กับเป็นเมืองไว้ว่าใช่ของปูค่ะ
<laughs>
ไม่ลืมกับว่ามางามได้บ่เอาช่องกับของมากจะเถื่อเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
คือก็ของพอใครเขาว่ามันจะขังว่าค่ะอืมเหมือนอยู่ได้เรื่อง
ครับ
เอาของพอไปใครขังเหมือนเรื่องเนาะอืมโอ้เหมือนเออเอาให้ขังเขาเด้อให้ได้ร้านวิว
ครับปู่
ส
เนาะ
ครับปู่สาธุ
สาธุค่ะ
า
คือได้ร้าน
สาธุ
ธุ
วิวเด้อ
ครับ
สาธุ
ของอันนี้ได้ร้านวิวเด้อ
จ้ะ
ของแม่คู่ได้ร้อยวิวอืมพวกแม่คู่คือได้หน่อยแค่น้อยก็มีคุณภาพไม่ลืมนะ
ครับปู่
ถึงถึงมือเรียกหน่อยก็แค่มันคนละขายกันเนาะ
ครับ
สำหรับไอ้นี่คือคือนึกคนเดิมว่ามันคือคือยืมอืมเขามือพรสวรรค์ด้านนี้แม่ครูมือพรสวรรค์แล้วก็มือพรสวรรค์เออเป็นถึงอืมห่วยร่างพานปูกับว่ามันธรรมดาเรื่องอะไรเรื่อง
ครับปู่
อืมเนาะ
ครับ
อืมเขาพ่อแก่เนี่ยคือคือเขามือรูแล้วดูเด้อไม่หยังอีกว่า
เสียงระฆังปู่
ผู้ใดตีละข้างโอ้ว้าวก็มีแต่สื่อสารเอาเด้อเอาอือเรื่องเรื่องเริ่มจะแค่ถ้าโชคถ้าทานเริ่มพอเริ่มใจแล้วเริ่มเริ่มเริ่มจะได้เต้นหรือยกใช่ไหมไม่ใช่เรื่องโมยกหัวไม่เรื่อง